นายทหารนิรภัยการบิน นายทหารนิรภัยการบิน มีหน้าที่ ที่จะประยุกต์เอาเทคนิค ความรู้ ที่จำเป็นทั้งหมดเข้ามาใช้ในการวิเคราะห์ หาข้อเท็จจริงในการป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากอุบัติเหตุแต่ละราย ย่อมมอง องค์ประกอบ เข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินงานมากมาย จึงจะต้องมีขีดความสามารถในการติดต่อ ประสานที่ดี นายทหารนิรภัยการบิน จึงจัดเป็นฝ่ายอำนวยการพิเศษ ของผู้บังคับบัญชา ฉะนั้น หน่วยงานใดที่ต้องการผลงานที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันอุบัติเหตุแล้ว ก็ควรจัด ให้นายทหารนิรภัยการบินหรือฝ่าย อำนวยการ นิรภัยการบิน มีสายงาน ขึ้นตรงต่อ ผู้บังคับบัญชา ไม่ควรจัดให้สายงานไปขึ้นตรงต่อ หน่วยหนึ่งหน่วยใดโดยเฉพาะนะครับ นายทหารนิรภัยการบินที่ดี ย่อมรับผิดชอบ ในการปฏิบัติตามโครงการ ดังนี้ คือ คาดการณ์ที่แม่นยำ 2. ศึกษา ให้รู้แจ้งเห็นจริงในการสอบสวน 3. วิเคราะห์ ค้นหาศักและองค์ประกอบของสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ 4. เสนอแนะการแก้ไขเพื่อป้องกันมิให้เกิดอุบัติเหตุ 5. ติดตามผล การปฏิบัติตามแผนของโครงการและประสานการปฏิบัติ ตามการแก้ไขนะครับ คุณสมบัติของ นายทหารนิรภัยการบิน ด้วยเหตุบังเอิญที่นายทหารนิรภัยการบิน มีความรับผิดชอบ ด้วย คำย่อว่าเพียงแต่จะเป็นการปลุกหรือเตือน ให้เร่งรัด ต่อความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติงานตามโครงการเท่านั้น คำว่า อาราม ไม่ได้หมายถึง นายทหารนิรภัยการบิน จะเป็นคนที่ต้อง ตื่นตระหนกนะครับ ส่วนตัว คุณสมบัติส่วนตัว ของนายทหารนิรภัยการบิน ก็ย่อมมีส่วนสำคัญ ที่จะต้องนำมาพิจารณาเช่นกันนะครับ นายทหารนิรภัยการบิน ควรจะประกอบไปด้วยคุณสมบัติดังต่อไปนี้